สวัสดีครับพบกับ kritconfirm ครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึง แปด สิ่งของอัปมงคลที่ไม่ควรจะมีในรถยนต์ของท่านนะครับซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าผมก็พยายามหาข้อมูลทั้งตำราจีนและก็ตำราไทยท่านอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า แปด สิ่งนั้นไม่ควรมีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์จะเป็นกำลังใจกับผม kritconfirm มากๆเลยนะครับช่วงนี้นี่ subscribe ขึ้นน้อยมากๆเลยครับท่านที่ดูอยู่นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนกด subscribe ด้วยหรือมอบดาวให้กับ kritconfirm ตรงนี้จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับที่สำคัญเลยนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องมงคลฝากติดตามที่ช่อง YouTube kritconfirm Horo นะครับเราจะให้เลขมงคลกันใน YouTube เท่านั้นนะฮะ kritconfirm Horo ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับ แปด สิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรจะมีในรถยนต์ของท่านเพราะจะนำพาความซวยมาสู่ตัวท่านนะครับอันดับแรกเลยครับสิ่งของที่แตกหักหรือร้าวครับประเภทกระจกประเภทแผ่นซีดีประเภทพลาสติกปุ่มกดอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีรอยแตกรอยร้าวนะครับมันจะทำให้รถของคุณเสียบ่อยแล้วถ้าคุณขับรถคันนี้ไปแสวงหาซึ่งโชคลาภหรือติดต่องานนะครับมันก็จะได้แต่สิ่งที่มันร้าวๆหมายถึงความร้าวฉานหมายถึงการติดต่อไม่สำเร็จสังเกตดูครับถ้าคุณมีกระจกที่แตกแล้วไม่ได้ซ่อมหรือปุ่มแตกพลาสติกร้าวซีดีหักอยู่ในรถเนี่ยนะครับเวลามีคนรักสามีภรรยาหรือลูกของคุณขึ้นมามักจะทะเลาะกันในรถครับแล้วติดต่อธุรกิจก็มักจะไม่สำเร็จอันดับที่สองครับไม่ควรจะมีเลยคือนาฬิกาตายครับมันเป็นตัวแทนของเวลาที่มันไม่ตรงเวลาที่มันไม่เดินก็หมายถึงว่ารถคันนี้ถ้าคุณจะไปทำงานติดต่องานมันก็จะไม่สำเร็จครับและที่สำคัญอาจจะนำพาอุบัติเหตุมาด้วยนะครับอันดับต่อมาเลยครับคือพวงมาลัยแห้งครับจริงๆพวงมาลัยเนี่ยเขาเอาไว้ไหว้แม่ย่านางรถนะครับทีนี้เนี่ยพอพวงมาลัยแห้งมันก็เหมือนกับสิ่งของที่มันตายสิ่งของที่มันหอมหวนสิ่งของที่มันใช้ได้แล้วมันตายมันคาอยู่ครับมันหมายถึงเป็นพลังที่ไม่ดีซึ่งนำพาความเหี่ยวเฉาความล้มเหลวการตายจากการพลัดพรากเพราะฉะนั้นครับขับรถที่มีพวงมาลัยแห้งอยู่ข้างหน้ามันจะทำให้ชีวิตมีปัญหาครับหรือรถลาอาจจะเฉียวชนซ่อมแซมได้บ่อยนะครับต่อมาเลยครับไม่ควรจะมีภาพหนังสือพิมพ์หรือรูปคนที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ในรถนะครับอันนี้อัปมงคลมากครับห้ามมีเลยเพราะเนื่องจากว่ารถเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันนะครับขับรถอยู่เกิดเฉียวชนขึ้นมามันก็จะแย่เราไม่ควรจะเอารูปคนที่เสียชีวิตไปแล้วมาไว้ที่รถเป็นอันขาดนะครับมันเป็นการที่ไม่อวยพรตัวเองตรงนี้ห้ามเลยนะครับต่อมาเลยข้อที่ห้าฮะอะไหล่เก่าที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับบางคนนะฮะไปเปลี่ยนคอมแอร์มาไปเปลี่ยนลูกหมากมาไปเปลี่ยนโน่นไปเปลี่ยนนี่มาฮะเอาอะไหล่เก่าที่ใช้ไม่ได้เก็บใส่กล่องไว้หลังรถอันนี้ห้ามเลยเด็ดขาดครับเพราะมันจะเป็นการทำให้ รถคุณเสียบ่อยยิ่งขึ้นของที่ใช้ไม่ได้แล้วอะไรที่พังไปแล้วก็เหมือนของที่ไม่เป็นมงคลควรจะนำไปเก็บไว้ห่างตัวหรือนำไปทิ้งซะไม่ต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกในรถนะครับเพราะมันจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองกับเรื่องรถไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะฮะจะทะเลาะกับคนใกล้ชิดคนรอบตัวด้วยนะครับอันดับที่หกนะฮะก็คือเหรียญหรือธนบัตรที่ตกลงที่พื้นนะครับบางคนนี่มีเหรียญตกอยู่ตามซอกตามพรมต่างๆเยอะมากมายทีเดียวเลยครับตรงนี้เนี่ยก็ไม่เป็นมงคลเพราะนั้นควรต้องดูและเก็บเอามาใส่ไว้ในเก๊ะรวมๆกันอันนี้จะเป็นมงคลแต่ถ้ากระจัดกระจายอยู่ปลายเท้าบ้างอยู่โน่นอยู่นี่มั่งไม่เป็นมงคลนะครับต่อมาครับพรมที่ขาดครับบางคนเนี่ยแหมมัธยัสถ์เหลือเกินพรมขาดก็ไม่ยอมเปลี่ยนก็ใช้อย่างนั้นนะครับต้องบอกว่าไม่เป็นมงคลเลยนะครับจะทำให้บริวารมีปัญหาก็หมายถึงลูกน้องคนรอบตัวคนรอบข้างลูกหลานมีปัญหาและรถจะเสียบ่อยครับต่อมาเลยครับอันดับที่แปดครับเบาะรถที่ฉีกขาดจนเห็นฟองน้ำแล้วไม่ไปซ่อมไม่ไปปะไม่เป็นมงคลนะครับต้องบอกเลยตรงนี้ทำให้คุณสุขภาพไม่ดีครับแล้วก็จะทำให้รถซ่อมแซมบ่อยหาเงินหาทองจากรถคันนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแปดข้อนะครับถ้าท่านมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งรีบแก้ไขและเอาออกหรือปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้ดีขึ้นซะจะช่วยทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างแน่นอนครับนี่คือบทสรุปของแปดสิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรจะมีในรถยนต์เป็นอันขาดเพราะจะฉุดดวงทำให้ดวงไม่ดีดวงซวยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านนะครับฝากกดหนึ่งแชร์ใครกดหนึ่งแชร์ขอให้รวยครับกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกดสามแชร์ตอนนี้ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกดแชร์ให้ผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบในคลิปของ Kritconfirm กดมอบดาวให้ kritconfirm ด้วยจะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับอยากดูดวงกับ kritconfirm หลังจบรายการโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับย้ำนะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกา Kritconfirm Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่า ดีนอกดีในครับ ทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกระนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับ ราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะ พร้อมส่งเลยนะครับ